สวัสดีครับ อยู่ที่ สนามเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ มากับโปรตัว พี่ต๋องคุณโต้งนะครับ เรามาเยือนถิ่นขอนแก่นไม่ได้มา จะปีแล้วนะครับ
ตรงกับโอลิมปิกพอดี
ตรงกับโอลิมปิกพอดีอันนี้เราก็แข่งโอลิมปิกเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่หลุมสิบ
โอลิมปิก
เริ่มที่หลุมสิบนะครับ
นั่นคือคู่คู่ต่อสู้เราสู้ไม่ได้
คู่ต่อสู้เรา
เราจะมากินหรือเปล่าวันนี้
ไม่รู้อุ้ยมีน้ำด้วยไม่รู้ใครจะกินใครนะครับหลุมนี้เออสนามนี้เนี่ยเราจะค่อนข้างเสียเปรียบนิดนึงนะครับเพราะว่า ทั้งสองท่านนี้เขามีประสบการณ์สูงนะครับเรานานๆมาเล่นที อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับเรามาเริ่มเล่นที่ หลุมสิบนะครับเป็นพาสี่ ซ้ายมีน้ำ เอ่อ dogleg ซ้ายนะครับ ระยะหมุด เราเล่นหมุดอะไรเนี่ย สามร้อยห้าสิบห้า โอ้โหจากตรงนี้เนี่ย ตี driver ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะเล็งต้นยางใหญ่ค่ะ
ต้นไหนนะ
ต้นยางใหญ่ค่ะเห็นไหมคะต้นใหญ่
ต้นยางใหญ่โอเคระยะเท่าไหร่ไม่รู้ต้นยางใหญ่
สองร้อยห้าสิบอยู่ค่ะ
อ๋อสองร้อยห้าสิบเองเหรอ อ้าวอยู่เย็น
สวยงามตัดไป
โดนเหรอ
ค่ะไปแล้วค่ะ
ได้ยินเสียงแก๊ก
อีกนิดนึงค่ะ
โอ้ พี่ต๋องตีไปแล้วครับ ไปทางบ่อทรายซ้ายกรีนนะครับผม เสียงดีนะครับ
ดอเข้าไปแล้ว
ออนไหม ออนแล้วกิ๊กเข้าซ้ายเข้าหาธงพอดีสวยงาม ของเราขึ้นช็อตสอง แต่ว่าดูข้างบนเนี่ยมันมีต้นไม้เห็นไหมฮะโอ้โหเสียวเลย
พุ่งเลยมึง
ตีแทงๆครับเพราะว่ากลัวติดต้นไม้ครับ น่าจะทะลุนะ
ทะลุ ทะลุมึงอะ
ทะลุนิดๆ
ไปเท่าไหร่
ให้ซ้ายขวา
ให้ซ้ายค่ะ
ทางลงนิดๆของเราทะลุมาหลังกรีนนะครับช็อตสองเดี๋ยวเราต้องชิปเข้าไป
ใช่ค่ะ
พยายาม หนึ่งชิปหนึ่งพัตให้ได้โอ้น้ำหนักเบาไป ไม่ได้ ซ้ายเยอะไปนะมันออกจากหน้าไม้มันพุ่งซ้ายเลย อันเนี้ยผมให้เท่ากัน
ไม่กะว่าคุณอะไรคุณจะให้ยกทั้งคู่
ให้ยกทั้งคู่เอาไหมล่ะ
ได้ทั้งหมดอะได้
เฉพาะสองสองลูกเนี้ย
เออ
ผมให้ทั้งคู่เลย
อ่าได้อ่าเก็บเลย ขอบคุณครับ
ขวาปาก อุ้ยสวย พาปะเนี่ย
โบกี้ครับ
โบกี้
ลงเลยเหรอ
ตัวมึงอะไรวะโบกี้ปะ
โอ้เท่าพี่ต๋องอ่ะ ไม่ถึงมึงเอ้ย
พาครับ
ยอด
น้ำหนักชั่งเมื่อเช้า พาสามเราออนระยะสองคันธงได้ โอเคครับมาวัดกันระหว่าง สองท่านออน สามคนเหรอ ออนสามคนหรือสองคน โอเคครับ
ให้ข้อมูล
โอ้โหเบาเบาเบา ขนาดไม่ได้ให้เยอะนะ ขวาด้านจริงด้วย แคดดี้เชื่อพูดต้องเชื่อแคดดี้แล้วเมื่อกี้ผมดูเองแล้วมันคิดว่าซ้ายเยอะ เหมือนจะให้ ในหลุมก็พอแล้วไอ้ซ้ายในหลุมก็พอ ยกคู่ไหมพี่
ได้
อ้าวเอาเอายกขาคู่
อะไรนะ
ก็ยกคู่เอาป่ะพี่
เอาได้
อ่าเยี่ยมมาก gentleman game สุดยอดเหลือตัวแล้วตัว ตัวอยู่ที่มึงแล้ว
ถ้าเมื่อกี้ให้ให้ซ้าย แล้วลูกมันโลดี
ตัวยันให้ได้ เบาแล้วมันจะถึงได้ไงเพื่อน โอ้เสียดาย หลุมสิบห้านะครับ พาห้า ห้าร้อยสี่สิบสามหลา ดู layout นิดนึง หลุมนี้เราจะสังเกตเห็นพระใหญ่นะครับอันนี้พระวัดอะไรครับแคดดี้
มันจะนี่เหรอ ขวานี่มานี่เหรอ
ภูพานคำค่ะ
ฮะ
หลวงปู่ขาว
หลวงปู่ขาวนะครับ
ภูพานคำ
ภูพานคำอืม เอาละเป็นพาห้าหลุมสิบอะไรนะ หลุมสิบห้าโอเคช็อตสองครับโปตัวกำลังจะขึ้นช็อตสอง เป็น blind shot นะครับมองไม่เห็นกรีน เล็งองค์พระเลยใช่ไหม ว้าวไปซ้ายนิดนึง โอเค ไปแนวต้นไม้ซ้าย โอเค
ตีอะไรก็บายจริงๆ
เดี๋ยวเราไป ตีลูกเราต่อช็อตสอง
ไม่
มันมีโอกาสสอง on ได้ไหมแคดดี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเหลี่ยมก่อนนะโอเคโอเค
สวยงาม ขวาเหรอ
หยุดหยุดหยุดไม่
ไม่ไปซ้ายธงวะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่พอ
จุ้ยจุ้ย
ไม่พอ เบาด้วยถ้าแรงโอ้ยไม่ให้ก็ไม่ไหวแล้วพี่
รอยกรอยกพี่ต๋องรอยกกับพี่ต๋อง
ขอบคุณครับ
ถึงไหม สุดยอด
โอ้โห พา
อือหือ ปานีตมาก
ปนีตปนีต มาถึงหลุมสิบเจ็ดแล้วนะครับเป็นไงครับท่าน
กลัวอยู่แนวแนวต้นไม้
อยู่แนวแนวต้นไม้นะครับ แต่เรายังไม่ได้เล่นหลุมหนึ่งนะครับอย่าเข้าใจผิดเรายังอยู่เก้าหลุม เก้าหลุมอยู่เก้าหลุมแรก แต่อยู่ที่หลุมสิบเจ็ด
ยังอย่าลวกมาอีก
หลุมนี้เนี่ยต้องวางตัวระยะไม่เกิน
ร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะครับเพราะว่ามันจะมี ลำธารขวางอยู่
River
River หรือว่า creek ถ้าเป็นแบบศัพท์อเมริกัน creek
อืม
เป็นลำธาร
ห้วย
ห้วย
เหี้ย
ห้วยก็เป็นภาษาอีสาน
ห้วย ลำน้ำ
ไหนของมึงไปทางไหน
มีแนวถนนเนี่ยดักแดงๆนี่แหละมั้ง
โอ้ยเยี่ยมมากไม่ต้องขับไปไกลนะครับโอ้มึงเลือกเหลี่ยมได้ มึงเลือกเหลี่ยมอะไรเนี่ยถึงมาอยู่ตรงเนี้ย
เขาไม่เห็น ใช้
ผมไม่เห็นเราเขี่ย
ทีมนั้นไม่เห็น
ใช้ ฟุตเวท ฟุตเวทเขี่ยเฮ้ยกูให้มึง declare unplayable ได้นะ
เหรอ
ก็เสีย drop ไปอ่ะ
เออเสียดอกดีกว่าไม่ไหวอ่ะ
เสีย drop เพราะมึงตีมึงติดต้นไม้ไงมันมีโอกาสบาดเจ็บก็เสีย drop ไปหนึ่งเหมือนตกน้ำ
พี่โต้งขอเสียดอกเลยแล้วกันนะ
ขอ unplayable ไปนะ ใช่ เสีย drop ไป ขึ้นช็อตสามนะครับ ระยะประมาณร้อยหกสิบหลา ลมของขวางนะครับ สวยครับ น่าจะออนทางซ้ายธงเล็กน้อย โอเค
ขึ้นไปอีกละ
ไหลขึ้นบนเนิน <laughs> นิดนึง
ทุกที
ทะลุหลังนิดนึง
ฮะ ทุกช็อต
เบา เบา โอเคครับน่าจะออนบนเนาะ ของเราออนหลังเลยนะ เหนื่อยเลย พัดไก่ เฮ้ยถ้าถึงนี่ลงนะเนี่ย
ลง ลง ลง
โอ้โห เอาอีกแล้ว
โอ้ยนิดเดียวขาดน้ำหนักนิดเดียว
นิดเดียว ขาน้ำหนักไปสามสามหมุนหมุนสามลูกน่าจะลงไม่ถึงด้วย หมุนสองรอบถึงถึงหลุมแล้ว พาไปครับ โปรตัวจะต้องตีจาก รัฟนะครับด้วยหญ้าเบอร์มิวดา เออเอ้ยไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าหญ้าคิคุยู
คิคุยูเหรอ
คิคุยู <laughs> หรือ
แม่งยู แม่งยูเยอะด้วยนะเฮียเยอะ
คิคุยูของแอฟริกันหรือว่าถ้าของไทยก็จะเรียกว่า
คิคุย่น แม่งย่นเลยอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวต้องตีเข้าระหว่าง
เห็นไหมครับ
ต้นมะพร้าวกับไอ้นั่นใช่ไหม
ธงนี่จะอยู่ตรงตัว L G O L F
โอเคโอเคโอเค
อ่าเดี๋ยวเราจะตีไปตรงตัว L นั่นพอดีนะครับผม
โอเค
มาดูกันนะครับว่าโปรตัวจะตีออนไหม ด้วยรับหญ้าคิคุยู แบบนี้
ยังนะครับยังไม่ตีลูกยังอยู่
ได้โอเคครับโอเคครับ ว้าวหลังลูกนิดนึงโดนต้นมะพร้าวเปล่ากูว่าแล้วเฉียวต้นมะพร้าวไป
เข้าไปออน
ออนไหม
เกือบ มาดูรอยไดบอด
น่ากิน มาดูรอย
นี่คือลูก
นะ
นี่คือลูกนี่คือตำแหน่งลง เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเข้าไปข้างในป่าวะมึง หายไปไหนวะ
ใต้ต้นไม้ เขาพาไปแล้วใช่ไหมหรือไง
โอ้ยลงไปเลย
โอ้โห
เหี้ยเทพมาก
ไม่ลงไปวะ พาไปครับ อยู่ที่หลุมเจ็ดนะครับหลุมที่ติดถนนนะครับใครจะได้ตีรวบออกถนนนะครับซวยเลยนะเจอรถสวนมาเลยนะครับ เป็นไงครับได้ออกไปเป็นไงครับโปรตัว
โน่นจะไปออกรวบอีกแล้วเหมือนเดิม
ติดรวบอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ติดรวบติดรวบ
โอเคหลุมนี้เนี่ยมันจะเป็น
ออกถนนไป
dogleg ขวา ถ้าเราตีสั้นเนี่ยมันจะไม่พ้นแนวต้นไม้ ตรงนี้นะครับต้น เป็นกอกอเนี่ย เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าตีต้องได้ระยะนิดนึงให้มันพ้นแนวต้นไม้จะดีมาก จะขึ้นสองง่ายหน่อย ของเราก็ตีมา
ไปนี่
driver น่าจะอยู่ตรงนี้
นู่นเม็ดนู่น
เอ้ยหรืออยู่นู่น <laughs> เม็ดนู่น
มึงหลุด
เกือบป่าจริงด้วย
โต้งนี่ไม่หลุด หลุดว่าไม่รู้
อืมมาขวาแล้วเลี้ยวซ้าย โอ้ไปแถวแถวบ่อทรายครับ อยู่ เดินทางมาถึงหลุมสุดท้ายแล้วนะครับหลุมเก้า สกอร์ทีม นำอยู่ สาม ส่วนตัวผมกับโปตัวนำอยู่ห้า โอ้
สวยครับ
สวยงามครับไปแฟร์เวย์ครับเด้งสองสามทีวิ่งด้วยแจ๋วแจ๋วแจ๋วครับ
ลงเนินไปเลย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว หลุมนี้หมุดขาวระยะสามร้อยหกสิบหลานะครับตามหมุด
ภาคภาคมีนักภาค โอ้โหไกลสุด ตัดไปเลย เยี่ยม
ตามสั่งครับเหมือนเดิม
นี่เสียง
โอเคครับเฟดนิดๆเข้าแฟร์เวย์แล้วเด้ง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  อุ้ยเที่ยเข้าป่าเลย
หมดแรง
approach เก้าสิบเก้าหลานะครับตามลมเล็กน้อยเอาห้าสิบหกพอ เบียดซ้ายนิดๆ
เฮ้ย
อุ้ย
ขวา ดาดไปไหนวะ ซ้ายเหรอ ที่ไหนวะ
ไม่เห็น
เฮ้ย
นู่นป่ะ
อ๋อซ้ายนั่นไง สวย
โอ้ยวิ่ง ทะลุ
เบา อือหืออุ้ย
เอ้าให้ไหม
ใช่
โบกี้ครับ เราเล่นแบบ safe safe อุ้ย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 สั้นแล้วสั้นแล้วอ่า
ยาก ถึงไว้ก่อน
ถึงไว้ก่อนถึงไว้ก่อนลงโอ้โหเต็มหลุมสุดยอดพา
โดนหัว
เยี่ยมมาก ออกอะไรวะ
double ครับ
Double
ไม่รอด
โอ้โหสุดยอดครับ หลุมนี้เราโดนไปหนึ่งนะครับ
อ่าเหลือสอง
ทีมก็เลยเหลือสองขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันนี้เราจบ สนามเขื่อนเท่านี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปต่อที่สนามสิงห์นะครับไว้เจอกัน